ถ้าพ่อท่านเป็นพระพุทธจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องรอจนกว่าศาสนาเก่าเสื่อมหายไปถูกแล้ว จึงจะสามารถก่อตั้งศาสนาใหม่ขึ้นมาได้โดยเป็นพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับถูกต้อง เพราะถ้าคนทั่วไปยังจำคำสอนศาสนาเก่าได้ การเกิด การกำเนิดคำสอนใหม่ขึ้นมาวงเล็บเปิดซึ่งก็จะเหมือนกับคำสอนศาสนาเดิม วงเล็บปิดถูกต้อง ก็น่าจะทำไม่ได้ใช่ไหมครับพ่อท่าน ทำไม่ได้ถ้าคนเก่ายังศาสนาเก่ายังไม่หมดไปแล้วพระพุทธจะไปเกิดพระพุทธเจ้าสอนขึ้นมาทำไม่ได้นะทำไม่ได้การเสื่อมของศาสนาเก่าจึงเป็นประโยชน์ให้กำเนิดศาสนาใหม่พระเจ้าองค์ใหม่สิครับพ่อท่านถูกแล้ว มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะ ต่อมาคุณกระถินสุขดี น้อมกราบพ่อครูค่ะ ลูกขอตั้งตบะกับพ่อครูเรื่องไม่กินจุบจิบ และไม่กินของหวาน ลูกมีคำถามค่ะ การปฏิบัติศีลจะทำให้ถึงซึ่งพระอรหันต์ตามลำดับ ถูกต้องจำความนี้ได้นะ ที่บอกว่าการปฏิบัติศีลนี่แหละ จะทำให้ บรรลุอรหัตผลบรรลุอรหันต์ไปตามลำดับ ในกิมัตถิยสูตรนะพระไตรปิฎกเล่ม24ข้อ1กับข้อ208อาตมาจำได้อันนี้จำได้แม่น นะในกิมัตถิยสูตรพระไตรปิฎกเล่ม24ข้อ
หนึ่ง
1กับข้อ208ไปเปิดดู นะ ผู้ที่ปฏิบัติศีลนี่แหละถึงจะเป็นอรหันต์ได้ผู้เนี่ยไม่ได้ปฏิบัติศีลเป็นนั่งสมาธิหลับตาโดยไม่มีศีลการไปนั่งหลับตานะไม่มีศีลเลยอปัณณกปฏิปทาสามก็ไม่มี เพราะฉะนั้นนะปิดประตูที่จะบรรลุอรหัตผลตามลำดับมันปิดนี่ สูตรนี้ก็อ่านดีๆให้แตกฉานให้เข้าใจให้ได้ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าไอ้ยาไปนั่งปฏิบัติหลับตานี่มันเป็นพวกโง่เง่าเต่าตุน โอ้โห ปิดประตูเพราะหลับตาแล้วเนี่ยไม่มีศีลไม่ได้ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาหรือไม่มีอปัณณกปฏิปทาสาม แล้วก็จะเกิดศีลสัทธรรมเจ็ดฌานจะเกิดจากการลืมตาปฏิบัติศีลอปัณณกปฏิปทาเนี่ย แล้วไปเข้าใจฌานจะเป็นได้จากเข้าเข้าออกออกหลับตาเข้าฌานออกฌานหลับตาเข้าฌานออกฌาน นั่นมันฌานของเดียรถีฌานของนอกพุทธ นะแล้วก็งมงายอยู่อย่างนั้นเนี่ยพูดเตือนเท่าไหร่ก็เฉย โอ้ยแทงได้ปากหอกมาจนกระทั่งหอกอาตมาหักซะจนไม่รู้จน เช้าร้อยเล่มกลางวันร้อยเล่มเย็นร้อยเล่ม โอ้ยแทงไปเถิดหอกอาตมาจนทำหอกไม่หวัดไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไม่รู้ทำไงจำเป็นต้องแทงอย่างเงี้ย เผื่อคนอื่นเขาที่มันหนังไม่เหนียวเท่าเขาก็จะพอรู้มั่ง การปฏิบัติศีลจะทำให้ถึงซึ่งอรหันต์ตามลำดับนะอันนี้นี่เป็นจริงที่สุดเดี๋ยวค่อยอธิบาย นะอาตมาตั้งใจจะอธิบายอันนี้อยู่ ว่าปฏิบัติศีลนี้เราจะได้ให้เป็นพระอรหันต์ตามลำดับ ตามจรณะ15วิชา8ตามธรรมะทุกอย่างของพระพุทธเจ้า แต่ความเสื่อมของคนของชาวพุทธเสื่อมจากของชาวพุทธเสื่อมจริงๆมันไม่เข้าใจไม่เห็นสำคัญในเรื่องศีล แล้วค่อยๆอาตมาตั้งใจอยู่ว่าจะอธิบายให้ได้ดีๆละเอียดมันไม่ง่ายมันยากอยู่เหมือนกัน ที่จะค่อยๆอธิบายให้เห็นจริงเห็นจังอย่างพวกเรานี่พวกคุณไม่รู้สึก แต่พวกคุณได้รับแล้ว ไม่รู้สึกคำนี้ไม่ใช่ดูถูกพวกคุณหรอก คุณไม่รู้ละเอียดลึกซึ้งเท่าอาตมาเท่านั้นเองถึงคุณรู้พอรู้บ้าง แต่คุณไม่รู้ลึกซึ้งละเอียดเท่าอาตมาว่า พวกคุณนี่ได้ดิบได้ดีมาเพราะศีล แล้วก็ได้บรรลุอรหัตผลมาตามลำดับ ได้บรรลุอริยธรรมมาตามลำดับเพราะศีล เรามาอยู่ในสังคมชาวสงฆ์นี่ปฏิบัติศีลไหม ทุกคนต้องปฏิบัติศีลทั้งนั้นน้อยมากแล้วแต่ผู้ใดปฏิบัติโดยมีอปัณณกปฏิปทาสามดี มันก็ได้ผลใช่ไหมได้มรรคได้ผลดีใช่ไหม สำคัญนะอปัณณกปฏิปทาสามสรววินทรีย์หกโภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคะเนี่ย ซึ่งคลุมหมดแล้วอ่ะค่อยอธิบายโบไปแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายนะฝากไว้ก่อนโอฬาร นะ ต่อมาคุณซึ้งซื่อวิเชียร ขอกราบนมัสการพ่อท่านได้สุดเสียงสุดเกล้าครับ ในองค์แห่งอรหันต์ขีณาสพ ซึ่งปฏิบัติโอวาทปาติโมกข์สามได้แล้ว ดับสิ้นกิเลส นอกกิเลส ดับสิ้นกิเลสนอกกิเลสในได้แล้ว ทำไมยังต้องเกรงกลัวต่อโลกธรรมแปดอีกดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าลาภยศสรรเสริญเป็นอันตรายเป็นอัน ตกตรายเป็นสิ่งอันเป็นอันตรายเป็นอันตรายเป็นสิ่งอันแสบเผ็ดนี่คุณไปเอาเปลี่ยนคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นอันตรายอันแสบเผ็ดสำหรับ ท่านองค์พระอรหันต์ด้วยครับ พระพุทธเจ้าก็ได้รับคำถามอันนี้ย้อนเหมือนกัน ว่าพระอรหันต์ เนี่ยมีพระสาวกทูลถามเหมือนกัน ว่าทำไมพระอรหันต์เนี่ยจะต้องมีไอ้ลาภยศสักการะต่างๆลาภยศสักการะสรรเสริญ ต้องเป็นอันตรายอันแสบเผ็ด ของพระอรหันต์อีกอะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ในสูตรนี้ก็ตรัสด้วยพยัญชนะว่า เป็นอันตรายอันแสบเผ็ดต่อสุขวิหารธรรม ท่านก็ตอบว่าเป็นอันตรายอันแสบเผ็ดต่อสุขวิหารธรรม เราก็จะต้องเข้าใจว่าสุขวิหารธรรมคืออะไร สุขะแปลว่าว่าง วิหารธรรมแปลว่าเครื่องอยู่สำเร็จอริยบทอยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะสำเร็จอริยบทอยู่ ด้วย ว่าง มันไม่ว่างถ้าคุณไปยุ่งกับลาภยศสรรเสริญสักการะต่างๆแม้เป็นพระอรหันต์แล้ว พอเข้าใจไหม คุณจะไปยุ่งกับมันทำไมเป็นพระอรหันต์แล้วอย่าไปยุ่งกับมันลาภสักการะนั่นน่ะ ไปแบกเทิงทำไม พูดให้กระเทือนไปถึงเถรสมาคม นี่ยังแบกลาภสักการะสรรเสริญลาภยศสรรเสริญ นะเจ้าคุณ ชั้นนั้นชั้นนี้ อะไรต่างๆนานายศสรรเสริญ อยู่นั่นน่ะ อาตมาเคยพูดอันนี้ไม่รู้กี่ที พระพุทธเจ้าพอรู้ตัวพระองค์ออกมาหมดเลยท่านมีลาภสักการะสรรเสริญเยอะแยะเลยโลกีย์ใหญ่กว่าเถรสมาคมด้วย ท่านออกมาเลยมัน เดินพระบาทเปล่านุ่งผ้าบังสุกุลซึ่งยุคโน้นโอ้โหก็ถือจัดเลยนะ คนมาทำอย่างเงี้ยแล้วมาโกนหัวก็หาว่าเป็นอะไรยุคนั้นน่ะ เด็ดเดี่ยวไหมเนี่ยเด็ดเดี่ยวแต่เนี่ยเถรสมาคมไม่มีเด็ดเดี่ยวเลย ถูกครอบงำตกอยู่ใต้อำนาจลาภยศสรรเสริญสักการะอยู่อย่างนั้นน่ะ ออกมาไม่ได้ ออกมาอย่างโพธิรักษ์สิ แค่นี้ยุคนี้อย่างโพธิรักษ์ก็ออกมาไม่ได้เข้าไปเลย อาตมาถ้าอยู่ทางโลกอาตมาทำงานธรรมะมาอย่างนี้อาตมาจะได้ตำแหน่งยศศักดิ์ไหม อาตมากลัวจะได้ยศตำแหน่งยศศักดิ์รีบออกมาเลย ฝีมือรู้ธรรมะขนาดอาตมานี่มันจะไม่ได้ยศศักดิ์ ถ้าอยู่ทางนู้นน่ะไม่ได้ได้ยังไง ใช่ไหม เหมือนกันพระพุทธเจ้านะอยู่ ถ้าท่านอยู่ต่อเป็นจอมจักรพรรดิเป็นอะไรอะไรอีกอย่างที่ว่า แต่ท่านอยู่ต่อก็ได้เป็นมหาจอมจักรพรรดิอะไรต่างๆท่านไม่เอา ไม่ได้แยแสเลย แม่เข้าใจยากเหมือนกันเลยเนาะ